ช่วยให้ move on จากการทำแท้งลูกหน่อยค่ะเห็นลูกคนอื่นไม่ได้โทษตัวเองตลอด เฮ้ยมึงก็เลิกเลิกได้แล้วไอ้ความเชื่ออะไรความเห็นผิดมึงทำไปแล้วมันจบไปแล้ว ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวทำจบไปแล้วปาณาติบาตมึงทำไปแล้วรับผลของการกระทำไปไม่เป็นไรมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมึงตกต่ำ การทำแท้งไม่ได้ทำให้มึงเลวมึงชั่วขนาดนั้นมึงทำไปแล้วก็จบไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ได้ มึงจะเคยเลวเคยชั่วขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามึงมีความดีในปัจจุบันคือจบกันไป ผลของวิบากของการกระทำจะทำไปแบบไหนช่างมันแต่มึงสติมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบัน มึงจำไว้ใครทำแท้งมาแล้วไม่ต้องไปวิ่งแก้ไขอะไรมึงไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ มึงต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน มึงอย่าให้ใครมาหลอกลวงมึง มึงอย่ามาให้ใครมาทำให้ต้องให้มึงไปเสียตังค์ไม่ต้อง มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม รักษากายวาจาใจสุจริตในปัจจุบัน อย่าทำกายวาจาใจทุจริต แค่นั้นเลยเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันเลิกกังวากังวลกับการทำแท้งในอดีตที่ผ่านมา เดินหน้าไปเลยมึงไม่ต้องไปแก้อะไรเท่านั้นแก้ที่ใจมึงเอง ปัญหาของการทำแท้งของมึงมันปัญหาอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่มดลูก ปัญหาในมดลูกของมึงเนี่ยมันจบไปตั้งแต่วันมึงทำแท้งแล้ว เออแต่ปัญหาความทุกข์ของการทำแท้งของมึงในปัจจุบันคืออะไรปัญหาทางใจ ใจคืออะไรคือมึงไปคิด คิดไม่ยอมวางเฉยกับเรื่องการทำแท้งเอามาเป็นกังวากังวลในปัจจุบัน หน้าที่มึงทำอะไรทิ้งอารมณ์นั้นเลยกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน รักษาความดีคุณงามความดีในปัจจุบันไปจบ สามีกินเหล้ากลับมาด่าเมียว่าเมีย ทุกวันนี้บาปไหมคะถ้าเราด่าคืนจะบาปไหม ก็ไม่ต้องไปด่า ผัวมึงเลือกแล้วนี่ในเมื่อมึงเลือกแล้วมึงก็ต้องยอมรับสภาพผัวมึงให้ได้ตามนั้นเลยตามเหตุตามปัจจัยในเมื่อมึงเลือกเขาแล้ว ก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ว่าเขาเป็นผัวของมึงเอง เพราะนั้นยอมรับไปตามความเป็นจริง กูดูจอไม่ทันตอนนี้จอกูแบบอลังการมาลางมาเลืองมาก เดี๋ยวกูก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวกูต้องเอาโทรศัพท์แม่มาถ่ายรูปก่อน ว่าทุกวันนี้กูทำงานนี่เหมือนข่าวช่องสาม กูจะบอกให้ ประดุจข่าวช่องสามจอหน้ากูเนี่ยหกจอ จอโทรศัพท์ไลฟ์สดสามเครื่อง จอขยายเครื่องการด่าเครื่องขยายการด่าอีกสามเครื่อง จอสำหรับดูคอมเมนต์อีกสามคืออีกอีกอีกเครื่องหนึ่ง กูดูคนเดียว ตากูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย เครื่องขยายการด่า ผมนั่งพิจารณากายผมมีความรู้สึกขยะแขยงสิ่งที่เราเคยคิดว่ามีอยู่ผมมาถูกทางไหมครับ ใช่ โอ้ยคำถามมันเลื่อนไม่ทันเลยเว้ย ผมสอนเด็กที่เป็น แอล ดี ผมอยากให้เขาพัฒนาทันคนอื่นในห้องเรียนแต่เขาไม่ส่งงานก็สอนเขาสิไม่ส่งงานจะโดนลงโทษอะไรค่อยๆอธิบายเขา สวดมนต์เป็นประจำมีข้อดีอย่างไรครับก็ถ้าเราสวดมนต์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้จะทำให้เราเนี่ยท่องได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นที่ถูกต้อง เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรไปท่องจำคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นภาษาไทยจะสวดมนต์ก็ให้สวดเป็นภาษาไทยคือสวดเป็นภาษาที่เราอ่านออกแปลได้เข้าใจได้รู้เรื่อง เราจะได้นำคำสอนนั้นมาปฏิบัติใช้ได้ เนี่ยได้แน่คือนำคำสอนไปปฏิบัติตามชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง มีคนบอกว่าจะสร้างบ้านต้องขึ้นเสาเอกก่อนทำไมครับก็นั่นน่ะสิทำไมแล้วมึงไปขึ้นทำไมล่ะ มึงจะสร้างก็สร้างเลยไม่ต้องไปขึ้นเสาเอกเสาโทจะไปขึ้นทำหอกอะไรเสาเอกเสาโทมันมีประโยชน์อะไร มันก็เสาต้นเดียวกับส่วนเสาทุกต้นเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกต้นในบ้านมึงน่ะ จะเสาอันไหนมันก็เสานี่แหละมันจะเป็นอะไรล่ะขอให้บ้านมึงมีเสาก็แล้วกันไม่ต้องมีเอกมีโทอ่ะ แหมสรุปเสาบ้านมึงนี่เป็นปริญญาเลยนะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลย แล้วมีเสาเอกเสาโทไม่มีเสาปริญญาตรีบ้างเหรอ ฮะ วุ่นวายอยู่กับเสาเนี่ยมันก็เสาเหมือนกันนี่แหละมันจะเป็นหาอะไรก็พยุงบ้านเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรล่ะ พูดถึงซีรีส์พระเจ้ามหาศาสดาโลกหน่อยค่ะมีบางคนบอกว่าไม่ตรงตามพระไตรปิฎกไม่ไม่รู้นะกูกูไม่เคยดู วิญญาณขันธ์กับวิญญาณธาตุต่างกันยังไงครับ วิญญาณอันเดียวกันผู้รู้แจ้งในอารมณ์ วิญญาณเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นขันธ์ห้าไง เรื่องเชิญวิญญาณตายโหงกลับบ้านมีจริงไหมครับไม่จริงจ้า สมถะวิปัสสนาทำคู่กันแต่เราทำสมถะมากกว่าจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรจ้า ช่วงแรกๆก็ทำไปอย่างนั้นแหละจนกว่าจะสงบ ผมไปดูช่องนึงมา ช่องคนที่เขาสะสมพระเครื่องเขาบอกว่าอยากดีเบตกับอาจารย์ครับ เขาบอก อะไรอะช่วยดันหน่อยใครล่ะกูไม่รู้อ่ะ ก็บอกให้มันมาสิกูจะได้ให้มันขึ้นได้ ปีหน้าจะไปบวชรบกวนบอกบุญญาติธรรมด้วยนะครับ หลังจากสวดมนต์ เสร็จแล้วเรากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้บุญกุศลในการสวดมนต์นะไหมคะ ไม่ได้อะนะ คือคนที่ได้รับบุญกุศลจะต้องไปเกิดเป็นเปรตถ้าไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตก็ไม่ได้รับ กินข้าววันละมื้อจะเป็นโรคกระเพาะไหมครับไม่เป็นอะนะ ถ้าคนโดนบังคับเข้าทหารแล้วยิงฆ่าศึกตายเป็นปาณาติบาตสมเหตุไหมก็ต้องสมเหตุก็มึงฆ่าเขามึงจะไม่สมเหตุได้ยังไงอะ เพราะสมมุติเขาไม่ได้อยากยิงแต่ต้องยิงเพื่อเอาชีวิตแล้วก็นั่นไงมึงทำลายชีวิตคนอื่นเพื่อเอาเอาชีวิตตัวเองรอดไงมึงจะไม่ผิดได้ยังไงล่ะ เขาไม่รักชีวิตเขาเหรอเขาก็รักเออก็แค่นั้นอ่ะมึงก็ยอมตายมาในสนามรบไปละจบ เรื่องพวกนี้มันพูดยากกูอธิบายไปเดี๋ยวก็ทัวร์มาลงกู ว่าเฮ้ยมันเป็นการปกป้องบ้านเมืองใช่แต่มึงก็ฆ่าไงประเด็นอ่ะมันก็ปกป้องมันมันก็ปกป้องมึงก็ปกป้องมันต่างคนต่างปกป้องมันก็ปกป้องชีวิตตัวเองไง สุดท้ายมันฆ่าไหมล่ะมันวัดที่การฆ่าไม่ได้วัดที่การปกป้องไม่ได้วัดที่หน้าที่ คำถามคือมันวัดที่การปกป้องไงมันวัดที่การปกป้องตัวเองอะนะ สุดท้ายมึงก็ทำอยู่ดีไงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพตามความเป็นจริงวิบากกรรมมันมีไง ถ้าแย่งกันซื้อสินค้าด้วยหวังอยากได้ของแถม เงินหรือทองในกล่องหวังแบบนี้ผิดอกุศลกรรมบทสิบไหมแน่นอนนะผิดกุศลกรรมบทสิบอยู่แล้วโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ชาวบ้านเขา คือมึงอยากจะได้ไม่ใช่ปัญหาแต่มึงอย่าไปโลภพอเวลาไม่ได้ก็มานั่งทุกข์ร้อน ลูกสิบขวบ ใช้ให้ทำงานบ้านเขาจะอ้างนู่นอ้างนี่และโมโหและโทษโน่นโทษนี่ และไม่ทำตามที่เราบอก ควรจะบอกสอนลูกอย่างไรดีคะสอนมันดีว่ามันทำไม่ทำตามมันจะได้รับผลจากการกระทำยังไงถ้ามันทำตามมันจะได้รับผลของการกระทำยังไงสอนมันสิ เราเลี้ยงลูกเราต้องรู้จักปัญญานะในการเลี้ยงลูกอ่ะต้องรู้จักความฉลาดแฉลมเขาเรียกแล้วทำความหลัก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 แหลมเหรอเออ เนี่ยกูนอนน้อยเนี่ยลิ้นกูเริ่มพันแล้วเนี่ย คำบริกรรมพุทโธยังถือว่าคิดอยู่ไหมครับก็คิดไง ก่อนเราเสียต้องคิดว่าไปสวรรค์หรือไปเป็นคนใช่ไหมครับจะได้ไม่ไปนรกไม่ใช่จ้ามึงคิดแค่นั้นไม่พอจ้ามึงต้องคิดอะไรที่เป็นกุศลหรืออ่ะมึงต้องคิดในสิ่งที่เป็นกุศล เออไม่ใช่ไปอยากอย่างนั้นมันเป็นทางการมึงจะไม่รอดเอาละสิ เกิดยอดขายไม่เข้าเป้าทำยังไงดีคะทำสิจ้าเพิ่มยอดขายจ้า ต้องทำยังไงล่ะก็ขยันให้มากขึ้นขายให้มากขึ้นขวนขวายให้มากขึ้นตื่นเช้าให้มากขึ้น โทรคุยให้มากขึ้นเดินทางเข้าไปหาเขามากขึ้น วางแผนให้มากขึ้นจัดระบบระเบียบชีวิตตัวเองให้มากขึ้น แต่งงานนี้ต้องจัดหรือไม่จัดก็ได้ไม่ใช่ไหมครับ ใช่ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ด่าสาปแช่งเราตลอดพอหนูมีครอบครัวมีลูกก็ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยแบบนี้เราบาปไหมครับ เออมึงก็ไม่ได้ทำหน้าที่ไงแค่นั้นเอง มีคนบอกว่าจะสร้าง เวลาทะเลาะกับแฟนไม่ควรทำอะไรคะ ไม่ควรทะเลาะไง คือเวลามึงทะเลาะกับแฟนสิ่งที่มึงไม่ควรทำที่สุดคือไม่ต้องไปทะเลาะกับมันสิ่งที่มึงควรทำที่สุดคืออย่าทะเลาะ สิ่งที่มึงไม่ควรทำที่สุดคืออะไรอย่าทะเลาะ ก็แค่นั้นเลยอ่ะ มึงทะเลาะกันสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคืออะไร คือไม่ทะเลาะไงคำถามคือมึงไปทะเลาะกันทำไม ไม่ใช่มึงทะเลาะกันวิธีการของการไม่ทะเลาะกันดีที่สุดเวลาทะเลาะกันอย่าทำอะไรอ๋ออย่าตีกัน มึงจะไม่ตีกันได้ยังไงมึงทะเลาะกันอยู่อ๋ออย่าด่ากันมึงจะไม่ด่ากันได้ยังไงมึงทะเลาะกันอยู่อ๋ออย่าโกรธกันมึงจะไม่โกรธได้ไงในเมื่อมึงทะเลาะกันอยู่ ไม่มีวิธีวิธีเดียวคืออะไรอย่าทะเลาะจบ เบอร์โทรศัพท์ส่งผลดีผลร้ายกับชีวิตเราไหมครับไม่ส่งผลจ้า เบอร์โทรศัพท์จะส่งผลดีผลร้ายกับมึงเรื่องเดียวคือส่งผลดีคือมึงไปกู้เงินไว้แล้วธนาคารอนุมัติมึงโทรมาบอกทางโทรศัพท์ ผลร้ายคือเวลามึงไปกู้ยืมเงินเขาแล้วเขามาเขาโทรมาทวงมึงแล้วมึงไม่มีเงินจ่ายเขานั่นแหละผลร้ายจากเบอร์โทรศัพท์มึง มีแค่นี้อย่างอื่นไม่มี ถ้าประสบความสำเร็จในชีวิต กับสิ่งที่ต้องการความพยายามคือปัจจัยหลักใช่ไหมครับใช่ดิ ความขยันหมั่นเพียรไงสติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย โอ้โห YouTube คำถามคือแบบว่าแข่งกับ TikTok มากกูบอกเลยตอนนี้ มึงเอาจำนวนคนให้เท่ากับ TikTok ไปนะ TikTok ตอนนี้เนี่ยมีคนดู สี่หมื่น อ่า YouTube มึงแข่งคอมเมนต์กับ Facebook ตอนนี้มีคนอยู่ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย คน โอ้โห Facebook เยอะเยอะมากนะ ห้าพันห้าร้อย YouTube ตอนนี้มีอยู่ สองพันห้าร้อย ตอนนี้ YouTube นี่ลูกเมียน้อยนะกูบอกให้เมื่อก่อน Facebook ลูกเมียน้อยนะตอนนี้ช่องแดงนี่ลูกเมียน้อยนะ เออเมียหลวงนี่คืออี TikTok สี่หมื่น แอปน้ำเงินนี่ เมียหลวงอันดับที่สอง เออสอรอง ห้าพันห้าร้อย ซอเล็กนี่ ช่องแดง สองพันหกร้อย เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่หมื่น สี่หมื่นห้า สี่หมื่นหก สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปด ตอนนี้มีคนดูทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน คนไลฟ์สด ช่องคนตื่นธรรมสามช่องทาง Facebook TikTok YouTube เคยไปบนบานศาลกล่าวไว้แต่ยังไม่แก้บนเลยจะบาปไหมคะไม่บาปจ้า บาปไม่บาปมึงต้องวัดจากศีลห้าถ้ามึงไม่ได้ผิดศีลห้าคือไม่บาป แค่นั้นเลยมึงอย่าไปวัดด้วยวิธีอื่นวัดด้วยศีลห้า การที่มึงไม่ได้ไปแก้บนเท่ากับบาปไปเหรอมึงไปทำบาปอะไรอ่ะมึงฆ่าสัตว์หรือเปล่ามึงไม่ได้ไปแก้บนไม่ได้ฆ่าสัตว์มึงลักทรัพย์ไหมไม่ประพฤติผิดในกามไหมไม่พูดโกหกตอแหลชาวบ้านไหมไม่ไปดื่มสุรายาเมาหรือเปล่าเปล่าก็ไม่บาป และการบนบานศาลกล่าวเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ มึงเลิกไปบนบานศาลกล่าวด้วยแล้วเพราะมันไม่จริง มึงได้จากการกระทำของตัวมึงเองมึงทำสิ่งใดย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นไม่ทำสิ่งใดย่อมไม่ได้รับผลจากการกระทำนั้น ไม่เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าว วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดขายเสื้อ หนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดขายเสื้อ เราไม่ได้ฆ่าปลาเองแต่สั่งให้แม่ค้าทำให้แล้วนำไปปรุงทอดต้มเองเพื่อเลี้ยงชีพบาปหนักไหมคะ ก็ปาณาติบาตไงมึงไม่ได้ฆ่าแต่มึงสั่งเขา ก็โดนด้วยไงเออสั่งให้เขาฆ่ามาปรุงอาหารแล้วก็แดกก็เรียบร้อยสิ โดนด้วยจ้ะ ต้องไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้